ครับพอดี มีเทคนิคนะครับมาบอกสำหรับ โครงสยามระบบเกียร์ นะครับที่ทำระบบเกียร์นะครับ ที่ผมทำเป็นอย่างนี้ครับ ดัดโค้งจากข้างหลังมานะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นะครับข้างหลังทำแบบนี้ ตัวนี้จะจะโยก นะครับ โยกได้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น อ่าเบรกนะครับ เบรกล้อนะครับล็อกล้อ นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับเวลาเราเราทำเบรกนะครับ หมุนกลับจากที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เราขันขันตรงนี้ออกนะครับขันตรงนี้ออก ขันออกมาแล้วก็ให้มันโยกออกมาแล้ว ให้ให้รวมๆนิดนึง เราจะสลับตัวนี้กลับขึ้นมาข้างบนได้นะครับ กลับขึ้นมาข้างบนได้ เหวี่ยงกลับมาทางนี้แล้วใส่ คือตรงนี้สำคัญนะครับ ตอนเหยียบคลัตช์อ่ะ จะเหยียบ อย่างไรจะเบานะครับต้องตัวยกนี่อยู่ข้างบนนะครับตัว สองตัวนี้อยู่ล่าง นะครับในที่เดียวกัน นะครับตัวข้างล่างนี้จะเป็น เป็นคลัตช์นะครับ ดึงคลัตช์มาด้วย นะครับไม่รู้จะมองเห็นถนัดไหม ตัวนี้จะเป็นคลัตช์ตัวนี้จะเป็นเบรก นะครับ นะครับโยง นะครับมาเหยียบที่ตรงนี้ บางทีเราก็ตั้งเอานะครับประมาณไหนกำลังพอดี ใช้ชุดเดิมที่มีอยู่แล้วนะของของมากับรถนะ ภายในนะครับตัวนี้ เห็นชัดๆเลย พอดีผมทำเบาะแบบ พับเก็บได้ ครับเดี๋ยวติดตาม ต่อไปนั้นเป็นโครงของ บิ๊กจิ๋วนะครับกำลังจะทำอยู่อีกคันหนึ่งนะ อันนี้โครงสยามครับผม